เพิ่งมีเวลามาเก็บกวาด แผ่นไอ้พันนี้นะ ไอ้แผ่นนี้เมื่อไหร่จะร่วงลงมาก็ไม่รู้เนี่ย แต่มันนี่ที่มันทำไว้นี่ร่วงลงมาสองแผ่นแล้วนะ โอ้ยก็จะบ่ให้มันร่วงจังได้นี่พี่น้อง มันเอาตะปูคอนกรีต ตอกใส่ฝาไว้แค่เนี้ยสั้นกุดุดแค่เนี้ย มันจะไปรับ นะนี่ สั้นกุดุดแค่นี้นะตะปูคอนกรีต นี่ กุดุดแค่นี้ นี่รูนี่เด้ รูรอยมันตอกเข้าไปนิดเดียวนี่เด้ นี่เด้ รูมันตอกเข้าไปนี่นิดเดียวแค่นี้มันจะไปอยู่ได้ยังไง เนาะบอกให้มันเอาสว่านจ่อแล้วก็เอาเหล็กสองหุนน่ะ ยัด นะ นี่แหละ มันก็ร่วงลงมาแผลหักครึ่งอย่างนี้แหละค่ะพี่น้อง เห็นนะเนี่ยเหล็กสองหูเนี่ยฉันซื้อมาให้เนี่ย มันก็มามัดแบบเนี้ยใส่แบบเนี้ยแค่นั้นน่ะ เนี่ย แล้วมันยัดเข้าไปใน ข้างฝาอิฐบล็อกน่ะแค่เนี้ยมันจะไปอยู่อะไร กูละเงืดหลายยามกูบอกแล้วก็บ่ฟังบ่กอบ นี่ล่ะผลงานมึงเฮ็ดให้เขา ด่ามึงตามหลังได้ เนี่ยยามใดจะหล่นลงมาอีกบ่นั่นนี่หล่นออกมาแถบเลยเด้ หล่นออกมาโดยที่ไม่ได้ทำหาอะไรเลย นะ เพราะตะปูอันสั้นแค่เนี้ย ตอกเข้าไปยังไม่ถึงครึ่งของตะปูเลย นะ ตอกเข้าไปยังไม่ถึงครึ่งของตะปูมันจะไม่หล่นลงมาได้ยังไง แบบนั้นแล้วก็โม่10คนขึ้นไปยืนก็ไม่หักคุณนะพี่น้อง เอ้ย เนี่ย หูตะปูมันตอกเข้าไปพ่ออจ้อนี่ ยามกูบอกก็บ่เคยฟังกู สร้างเถอทั้งหลายนี่นะ มันลั่นหัวลั่น ลื่นคู่นี่แหละ นี่แหละซุปยังสี่แล้วก็เอิ้นหัวล้านลื่นคู่ นี่มันตอกเข้าไปนี่แค่เนี่ยอ้อเตาะแค่เนี่ยมันจะไปอยู่จังได้พี่น้องนี่ ตอกเข้าไปแค่มันแค่เอาปลายตะปูแหมเข้าไป แล้วเจ้าเบิ่ง แผ่นซีเมนต์ทั้งซีเมนต์ทั้งอิฐทั้งทราย มันจะไปนั่นอะไร นะ เฮ็ดขึ้นมาเนี่ยก็พ่อก็บ่พอเดือน ลืมลงมาโลด กูเลยงึดหลาย เขาเอิ้นอีหยังอะ เปลืองอิฐ เปลืองทราย เปลืองปูนกู เฮ็ดงานจั่งซี้นะ เนี่ย นะ เบิ่งไว้ เบิ่งไว้ นี่ล่ะ ผู้ใดฮู้จักมันก็บอกมัน เอาคลิปให้มันเบิ่งโลด นี่ล่ะผลงานมัน ความที่มันนี่ บักหัวล้านลื่นคู ให้เขามาถ่ายคลิปด่ามึงตามหลังได้เด้อ ยามกูบอกก็บ่เคยฟังกูนะ เหล็กสองหุนเนี่ยกูซื้อมาให้เบิ่งเนี่ย คุณเจ้าเบิ่งเนี่ย แค่มันตัดเนี่ยนะ เหล็กเนี่ยสองหุนเนี่ย อันบักยาวเพียยาวโคตรโลดเนี่ย มันก็บ่ใช้นะ ยามกูบอกมันก็บ่ใช้นะ บ่แม่นบ่มีเหล็ก บ่มีวัสดุให้มัน แต่มันลื่น มันว่ามันเป็นช่าง เว้ย กูงึดหลาย ซุมช่างเถอะ เฮ็ดแล้วให้เขามาถ่ายคลิปด่าได้ยามหลังซี้นะ กูสูนๆ เด้นี่ กูสูนแฮง เปลืองอิฐ เปลืองปูน เปลืองทรายกู เฮ็ดแล้วเฮ็ดบ่แล้ว เฮ็ดให้เขาด่านำ เฮ้ย กูงึดหลาย มึงอย่าไปหาเฮ็ดจั่งซี้อีกเด้อ นี่ มึงมาเบิ่งเอาโลดนี่ คลิปนี่ ผลงานมึง บักกอบ